มันบ่ดำดอกบ่ค่อยได้ขี่มัน
ขึ้นรถหนู ตัดหน้าตัดดินตัว
โอ้ไอ้ไอ้ <laughs> มาสั่งอะ อ๋อ เอาไปว่าไปจับอ่ะ มาข้าจับมา
อ้วนจนข้อสั่นหมดแล้วบัว
เอ้ยเบิ่งเจ็บให้เออตอนแรกว่าจะบวมข้อบวม บ่บ่แม่นมันขึ้นสันไหม เออโอ้
เทวดาเลย
โอ้
เข้าตาอยู่ค่ะ
เอ้ยไอ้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 อันนี้พ่อนะเว้ย ผมเล็งผิดที่พ่อ sorry sorry
เจอสาวเสก
เออเบิ่งเบิ่งหลังนะเพื่อน โอ้ยบุ๊บเลย
ก็จะสั่นเบิดเลย สั่นจะรู้อยู่
ไหนอะอันไหนกระดูกซี่โครงหลังครับ เห็นไหมครับ ชื่นใจสิ้นสิ้นปีหน้านี่อย่างนี้แน่ เสียเสียงเดียวเดินบ่อยอะ ชื่นดิ
การเดินบ่อยไม่ค่อยอ้วน
แต่ก็แข็งแรงดี เดินบ่อยนี่แข็งแรง เห็นคนอื่นไม่ได้นะ ทำใส่ ควานเทิร์นบอกก็อยากได้ตัวผู้เหมือนกัน
อยากได้ครับแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับ
เออเป็น ตัวเมียวะดีแล้วตัวเมียดีแล้ว
เป็นไงดีแล้ว
อืม
ไม่ดูควานนี่บอกควาน
เออ โอ้ ไป
บัวบาน
ไปจับอะไป ว่าเลยลูกว่าเลยว่าเลยว่าเลย อย่านะ ขึ้นเคียงเลยว่ะมัน บอกยอมแล้วยอมแล้วเบาดิ ยอมแล้วยอมแล้วมันนั่น
แต่ครั้งที่สองชิวๆเลย
แล้วสองนาทีแล้ว ยอมแล้วยอมแล้วเออเออกลางหูกันแล้วเออ นั่นหนู จับบังจับจับบัวบังเอ้ยพอแต่นี่
อยากปิ้งใส่ก้อย
ไปจับบังจับบัง จับบัง จับง่าเออเออ
เสียงก่อนเสียง
เสียงก่อนเออเสียงก่อน เงียบกิ๊บบอเป็นไผ่มาสั่ง เป็นไผ่ เสียงอย่าง นี่โอ้นอนวะ เป็นไผ่มาสั่ง
นี่นะ
นะ
น้ำสร้างไว้ให้คนเล่นนะ
เออสระน้ำสร้างไว้ให้
บัว บัว
ไว้ให้สร้างเล่นน่ะ ไม่ได้ให้คนเล่นนะครับ
บัว
โอ้น้องบัวน้องบัวน้องบัวครับบอกไหม น้องบัวครับ น้องบัวครับ เดี๋ยววันนี้ พาขี่ช้างนะครับ ร้องอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โห จะไปตัดอ้อยเหรอครับ พอดีแม่แม่เขามาบอกให้ไปตัดอ้อย เฮ้ย
เขาจะขี่ลำพูน
เดี๋ยวจะขี่ลำพูน
ใช่
พูดจริงดิ
ใช่
เอาจริงดิ จะขี่ลำพูน
ใช่
นี่
เป็นเสื้อเนี่ยลายบัวบาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา จะขี่ลำพูนนะครับคนนี้เขาจะขี่ลำพูนไม่ขี่บัวใช่ไหมครับ
อ่ะถึงทึมทึมแล้วถึงทึมทึมแล้วถึงทึมแล้วไม่เล่นไปแล้วอ่ะถึงทึมทึมอ่ะถึงทึมทึมอ่ะถึงทึมทึมถึงทึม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 ถึงถึงทึมทึมถึงลงถึงลงไม่เล่นไปแล้ว
เออ
ถึงลง
ไอ้เหี้ย
ถึงไอแรงแท
ไอ้เหี้ย เล่นแบบเล่นเหมือนเล่นแรงๆอะนะเออมันก็ค่อยของเขาอะแหละ
้
ตัวเขาใหญ่นะ
ถึงลง ทำดีดี
เออ อืม อืม
ตัวมีแต่ฝุ่น
วันนี้ ระวังเหล็กเด้อวันนี้พี่พี่สิทธิ์พี่เสกทิ้ง ทิ้งเหนือไปนะฮะ เขาไปบุรีรัมย์กันหมดเลย ไปทำอะไรรู้ไหมครับผม ไปรักษาสิว สิวเยอะ อ้อนเงินเจโสไปรักษาสิว
อ้วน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  อ้วนอ้วน
ว่าน้องไม่ได้นะครับ
อ้วน
สมัยเราก็เคยเป็น
อ้วนอ้วน
ทำให้เราไม่มีความมั่นใจ
อ้วนจ๋า บอกว่า
ก็ผมน่ารักครับใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
อืม อืม
ไม่บวกยาว
ผมยาว รักษาผมไว้ อ๋อเฮ้ย นี่ควานใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว
ใส่สูท Elephant Thailand เลย
ใช่แล้ว
คุณจะขี่ช้างจริงเหรอครับ
ขี่ลำพูน
ขี่ลำพูน
ใช่แล้ว
ผมไม่รอดครับผม ร้องไห้แน่
ตุ้ม
อ๋อ
ตุ้ม
อืม
ตุ้ม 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 วันค่ะ
นี่ดูก็ดูน่ารักนะครับ
ใช่ไหม
เนี่ยดู ดูน่ารักเห็นไหมครับดูแบบว่า เขามันมันดูทุกการเคลื่อนไหวมันดูน่ารักนะ แต่ว่าความเป็นจริงมัน แข็งมากครับมันโดนทีนึงนี่รู้สึกว่ารุนแรงครับ
นี่ นี่จะการหางวัวลูก
เนี่ยโดนทีนึงป้าบอะ มาแล้วครับพี่เปีย
อ๋อก็รู้แล้วใคร
พี่เปีย
ฮะ
พี่เปียแต่พี่ถ้าพี่เปีย มาผมไม่จ้างพี่เปียครับพี่เปียต้องจ่ายผมมา
ไม่ใช่
วันละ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 ล้านครับพี่เปีย
มีอีก
ใครอีก
เนี่ย
อ๋อ ได้ได้จัดไป เฮ้ยเฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊ม ซี พี อาร์ อืม
ปั๊มกด
เออช้างก็มีเหมือนกันนะปั๊มอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้
อืม
โอ้
อืม
โอ
อืมเหมือนของเล่นนะครับ
้
หยอกอยากหยอกเขามากๆเลย
เอาเอาเอา
แต่เขาเขาเขาเรา คงไว้นะ อืมดูคอ
พอยัง
อย่างหยอกได้ครับแต่หยอก
พอยัง
ห่างๆ
ครั้งหนึ่งนะ
เพราะว่า ทุกก้าวนี่คืออันตรายถึงชีวิตนะครับ
ใช่
ใช่ว่าไง
ไอ้ไอ้เนี่ยโอ้ย
เฮ้ยมีสาวมากอดด้วยอะธรรมดาผมเนื้อหอมอะ
ถึงแล้วไอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงจุ้มจุ้มจุ้ม
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนอยากหอมผม
ถึงจุ้มจุ้มจุ้มถึง
อ๋อโอเคคุยกันได้ครับผมบิตคอยน์หนึ่งเหรียญคุยกันได้ครับ
ถึงจุ้มจุ้มจุ้มถึง
เอามาทั้งพอร์ตเลยก็ได้นะครับผม
ถึงจุ้ม
ทั้งกระเป๋าเลยก็ได้นะฮะ ส่ง
อ๋อ
ส่งเอ่อ รหัสกระเป๋ามาก็ได้นะครับ อืม อืมอืม วันนี้ฮะมีโอกาสได้ไปคุยกับ ไปดูช้างออกลูกอะเนาะ แล้วไปคุยกับควานช้างที่เขาเลี้ยงช้างงานะ ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันหลายๆเรื่องทั้งควานออสนะครับ ทั้ง น้าอ้วนนะครับที่เขาเลี้ยงบ้านเขาช้างงาเยอะ ก็ถามควานออสเป็นไงบ้าง ควานออสก็บอกว่ายังเจ็บอยู่ พี่ก็ไปเทรดใหม่นะยังเจ็บอยู่นะครับยังหนาวๆมาก็จี๊ดๆนะครับ เดี๋ยวว่าเป็นกับควานโค้กอ่ะ เอากันตลอดละ พอจะเข้าหน้าหนาวนี่เอากันตลอดครับ อืม ควานอ้วนก็ แชร์ประสบการณ์เรื่อง ช้างเพศผู้ให้ฟัง ว่า ตัวนั้นเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่
เข้ายังไงออกยังไง ก็แชร์แชร์กัน แล้วก็มีแซวกันนะครับ ต้องแชร์กันว่า แบบแบบแบบพูดแซวกันว่าเออช้างผมใกล้ตกมันแล้วมาช่วยหน่อย <laughs> คุยกันเล่นๆนะ โอเคใกล้คลอดแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเย็นนะ อืมเขาก็อยากได้ความอบอุ่นกันแหละ โอ้ย เห็นไหม กระกระดิกแต่ละทีนี่คือรุนแรงมากนะครับ อืม อา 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 ปลิว ปลิว ขนาดตัวเล็กอะอยากเข้าไปเล่นกับเพิ่มมากเลย แต่กลัวอันตรายไม่ก็ได้กลัวเพิ่มแล้วกลัวแม่เขา แม่เขา เล่นกับผมก็ได้นะพ่อผมไม่อันตรายหรอก
ไหน
ผมมาชิวๆนี่มองด้วยหางตาอาชิ
ไหน
ที่ผู้สาวนอนๆให้เล่นนะไอ้เหย่ไอ้เหย่ ไอ้เหย่แต่กับพ่อนี่ไม่หยอกครับ อืมดูทั้งวันนะแม่แม่นะดูช้างกิ้งไปกิ้งมาทั้งวันนะ หืม หืม เออ
โอ้ อาการมันเป็นยังไง เหมือนวายร้ายเลย
อืม
อ้อนเหมือนวายร้ายเลย
เผ็ด อืม อาชีพดู
อะลูกช้าง
ลูกชายลูกชายแม่โซ่
ช้างลูกช้าง
ลูกชายแม่แม่ทุกคนนะครับ
อะลูกช้างลูก
อาชีอาชีเยอะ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 
อะถึงแล้วแม่ลูกช้างแล้ว อะลูกช้างลูกช้าง
นี่นี่ดู เวลาเขาวิ่งเนี่ยหูเขาจะ บางทีก็หูกลางนะแต่บางทีก็หูแบบหูชิดกันแล้วก็ยกขึ้นนะ
กลาง
ไล่กันแล้ว เออไล่กันแล้ว
ลูกช้างลูกช้าง ลูกช้างมานี่มา
อืม
ลูกช้างลูกช้าง
ไม่ต้องเผื่อแม่ดู นี่มีตะขอเหน็บไว้ที่ตรงนี้นะ
ลูกช้างลูกช้าง โอ้ลูกช้างลูกช้า
อืม อืมขอกินหน่อยขอหอมแก้มหน่อย
ง อืม
อือหือ
อืมลูกช้างลูกช้า
เดี๋ยวมาหอมนะ
ง อืม
เสียค่าหอมมาเลย
อืมลูกช้างลูกช้าง
ร้อยหนึ่ง
อย่าเล่นแรง
เอ็งอย่าทำแรงนะพ่ออยู่ตรงนี้นะลูก เอ็งอย่าเอาพ่อล้มนะ
ช้างลูกช้า ง
อ้วน
ช้าง
อืม
ลูกช้างลูกช้าง
เออ
น่ารักเหมือนอะไรไหม ลูกช้างลูกช้าง
ถอยถอยบัวมาแล้วถอยหนีก่อน หนีบัวก่อน
เอาจะเล่นก็นอน จะเล่นก็นอน
อืม
ถึงลง อ่ะถึงทึมทึม อ่ะถึงทึมทึม อ่ะถึงทึมทึม
โซ่ต้องถามหน่อยคุณกลัวบัวไหม
ก็ก็ระวัง
ระวังใช่ไหมแต่ไม่ได้แบบกลัวเขาเลย
ใช่ ใช่
แต่ก็รู้ว่าถ้าเราไม่ระวังก็อันตรายอย่างเงี้ย ก็เลยระวังเอา
ใช่
นี่ ไม่ไม่ได้กลัวเขานะแค่ระวัง ก็ประมาณนั้นแหละครับผมเนี่ยล่ะ
อ่ะถึงทึมทึม
ผมนี่ไม่กลัวเขานะแต่ผมระวังเหมือนกัน
อ่ะถึงทึมทึม
ผมระวังคนอื่นมาหาเขา ระวังแม่แม่
ถึง
เอฟ ซี มาอย่างเงี้ย ต้องคอยเรียกหัวมา
อืม
คอยอยู่ใกล้ๆนะ
อ่ะถึงทึมทึมถือลงดีดิ
อันนี้พูดกันตรงๆเลยว่าที่ผมผมชอบพูดก็คือ กลัวบัวบานหยอกแม่แม่แรง
ถึงลง ถึงลง ถึงลง
ชอบขาหลังเขามากนะช่วงขาหลังเขาเนี่ย
อ่ะ
มันใหญ่ขึ้นไปเลยครับ โอ้ยงา งา
เรียกช้างเรียกช้าง
งา พี่บัวครับ ผมจะโตมาคุมซุ้ม ซุ้มเขียว อืม
อ๋อเป่า
บัวครับบัวครับแล้วล่อล่อหัวมาก่อนเดี๋ยวจะขี่ลำพูนพร้อมกับหัว
ลูกช้างลูกช้าง
ไม่รู้จะหยอกอย่างนี้ไปได้จนถึง อายุเท่าไหร่นะครับ ฮะ ฮะ
ปลาชะโด กินไม่เป็น
กินไม่เป็นกินปลาไม่เป็น
ลูกช้างลูกช้าง
เฮ้ยดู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 
ถึงลงถึงลงแล้ว แล้ว แล้วแม่แม่กบทรายให้แล้วบอก
ตาเหลือกตาเหลือก
เอาน้องลองถึงถึง
ทรายหายแล้วนะครับ ทรายหายไปแล้ว เดี๋ยวจะโกยห้องใหม่
ลูกช้างลูกช้างอ่ะถึงลง ลง ถึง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 
นี่เอาใส่เองเลยได้
ถึงถึง
หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มอยู่
ถึงถึงเอาลง
ถ้าสมมติว่าตัว
ถึงลงถึงลงไม่เล่นด้วยแล้ว
หุ่นสมัยก่อนจะเป็นยังไงเนาะ
ถึงลง
หลัง หลังโด่งๆนะ ขาดูขาใหญ่ๆขึ้นมา
แล้วจะกบทรายให้แล้ว
อันนี้อวยนะครับอวยช้างตัวเอง อวยช้างตัวเองนะครับ
ถึงลงถึงลง
โนไปเดินนะผมโนไปเดิน โนนางไปเดิน
เล่นปะเนี่ยเล่นปะเนี่ยนะ
นี่รอควานหัวอยู่ แต่ที่จริงไปคนเดียวก็ได้นะ เมื่อวานมีความคิดจะปล่อยเจ้เดินแต่ว่าลืมไปว่าเจ้อะ ไอ้ท้องเสีย กลัว กลัวไปติดกับไพบูลย์
ถึงลงถึงลง มันถึงดินนะถึงไม่ชอบเล่นอ่ะถึงลงถึงลง ถึงลงแล้ว
เต๋นะ
ถึงลงแล้ว
อืมเต๋นะ
อ่ะถึงถึงถึงอ่ะถึงถึงถึงอ่ะถึง
อืม ทึมทึม
อ่ะถึง
ทึมทึมทึม
เร็วกดทรายให้แล้วนะ
โอ้โหวิ่งชนเสา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่อะไรกันเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ต้นสับปะรด ไอ้เหี้ย
กัน
เหี้ยวันโยนอีกแล้ว
ถึงแล้ว
มาแม่เหนือมาแม่ เหนือมาแม่
ถึงถึง
ลูกชายกับลูกชายเล่นด้วยกันนะ
ถึงถึง
อันนี้ก็ลูกชายนั่นก็ลูกชายโอ้โหแม่แม่ แต่บักเถิกเลยพี่น้อง บักเถิกเป็นภาษาอีสานนะ เถิกนี่คือตัวผู้นะ บักเถิกก็คือเพศผู้แหละ
นี่
บักเถิกบักเถิก
ของตามชาย
อ๋อทุกความจริง ไอ้จี้โอ้ยโอ้ยลูกชายตัวเองอะ ใครๆก็ว่าลูกชายตัวเองหล่อนะฮะ แต่ว่าแต่เขาแต่เราเลย ใครมันจะมาสู้สุดในลูกเรา
ของตามชาย
เอาแม่เขาเดินอยู่นู่นแม่เขานู่นน่ะ เจ๊ไพลีพี่ไพลีเดินแล้วไพลี ไพลีไพลี ไพลีแย่งยาแล้วไพลี โอ้ยกินอ่อยเนาะ เดี๋ยวไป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 ขี่เจ้เล่นก่อนนะครับ
หรือชอบทำดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอย่างเงี้ยน่ารัก
ดุกดิกดุกดิก อืม รีบทำจะโตแล้วทำไม่ได้ นึกภาพอายุสัก ยี่สิบปียังจะนอนเล่นอย่างนี้ครับถ้าเขานอนเล่นก็เข้าไปเล่นนะแต่คงจะโตมากอะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวผมไปขี่ลำพูนก่อน ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ